สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่วันนี้เราพบกันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 อยู่กับดิฉันเจนสมจันทร์จรุงวัฒน์เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับผลการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติเมื่อวานนี้ แม้ว่าจะยังไม่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ก็ค่อนข้างชัดแล้วนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็จะเป็นพรรคที่ได้จัดตั้งรัฐบาลค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมแกนนำพรรคก็ได้แถลงขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ประชาชนให้ความเมตตามอบให้พรรคภูมิใจไทยมาทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎร ถึงจะยังไม่ได้ประกาศรับรองจำนวนสมาชิกที่พรรคภูมิใจไทยจะได้รับให้เข้ามาเป็นสสแต่จากการสังเกตการก็พอจะเห็นแล้วว่าพรรคภูมิใจไทยน่าจะมีจำนวนสสที่มาจากการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอันดับหนึ่งถือว่านี่เป็นคำสั่งของประชาชนที่ต้องการให้พรรคภูมิใจไทยเข้ามาบริหารประเทศทำความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงแล้วก็ยั่งยืนให้กับประเทศไทยและคุณอนุทินก็ย้ำนะคะว่านี่ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนจากประชาชนและขอน้อมรับข้อสั่งการในการบริหารบ้านเมืองด้วยความสุจริตทุ่มเทและยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและจะยึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเป็นเป้าหมายในการทำงานของพรรคภูมิใจไทยทุกคนส่วนจะจับมือใครในการจัดตั้งรัฐบาลคุณอนุทินบอกว่ารอให้ผลการรับรองสสออกมาให้ชัดเจนก่อนอีกอย่างตอนนี้แต่ละพรรคก็ต้องทำการประชุมพรรคประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคถึงท่าทีและแนวทางของแต่ละพรรคยังมีเวลาที่จะดำเนินการอยู่นี่ก็คือพรรคภูมิใจไทยนะคะออกมาแถลงถึงชัยชนะแล้วขณะที่ด้านพรรคประชาชนค่ะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคก็แถลงยอมรับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการที่พรรคประชาชนมาเป็นอันดับ2รองจากภูมิใจไทยนะคะก็บอกว่ายอมรับเสียงของประชาชนและจะเคารพหลักกระบวนการการเมืองในระบบรัฐสภาที่ให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลก่อนยืนยันเป็นฝ่ายค้านไม่ร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยและไม่โหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนักข่าวก็ถามนะคะว่าที่ผลออกมาเป็นแบบนี้เป็นเพราะด้อยค่าทหารหรือเปล่าคุณเท้งไม่ได้ตอบในจุดนี้ค่ะแต่ก็บอกว่าทุกเหตุผลมีปัจจัยมากน้อยกันไปไม่อยากยกเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งมาเป็นข้ออ้างแล้วนักข่าวถามต่ออีกนะคะว่าแล้วแบบนี้จะทำให้ห่างไกลต่อการผลักดันรัฐธรรมนูญหรือไม่คุณเท้งบอกว่าเสียงประชามติก็ออกมาแล้วประชาชนอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ขอเรียกร้องสมาชิกรัฐสภาในอนาคตทุกคนเดินหน้าตามเจตจำนงของประชาชนอีกอย่างต้องดูว่าหลังมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วสสในรัฐบาลชุดต่อไปจะลงมติเรื่องของการเดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่อย่างไร ส่วนกระแสข่าวที่ปปช.เตรียมลงมติอย่างหนึ่งอย่างใดกับคดีอดีต 44 สสก้าวไกลกรณีแก้ไขมาตรา 112 อันนี้คุณเท้งบอกนะคะว่าคือก่อนหน้านี้ก็มีการเตรียมตัวอย่างดีฝ่ายกฎหมายศึกษาถี่ถ้วนรูปคดีคงไม่เปลี่ยนอะไรจากที่เคยให้ข้อมูลไว้ส่วนจังหวะเวลาที่เกิดขึ้นก็ขอให้ประชาชนช่วยกันสังเกตค่ะ ขณะที่ด้านคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนก็โพสต์นะคะบอกว่าผิดหวังได้แต่จะไม่มีวันหมดหวังเราจะลุกขึ้นใหม่และเดินต่อไปด้วยกัน ส่วนทางด้านพรรคเพื่อไทยบ้างค่ะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แคนดิเดตนายกและหัวหน้าพรรคก็แถลงขอบคุณประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เดินหน้าระบอบประชาธิปไตยและขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้พรรคเพื่อไทยซึ่งถือเป็นกำลังใจให้พรรคเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนก็ขอยืนยันว่าพรรคยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยและระบอบรัฐสภาซึ่งก็เป็นภาระหน้าที่ของพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อไปทางพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดก็จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังความสามารถแต่จะเป็นฝ่ายค้านหรือร่วมรัฐบาลคุณจุลพันธ์บอกเรื่องนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันนะคะ ด้านของคุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเองก็โพสต์ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ค่ะแล้วก็สัญญาว่าทุกๆกำลังใจและความไว้วางใจที่มอบให้จะไม่สูญเปล่าแต่พวกเราจะทำงานอย่างหนักเพื่อพี่น้องทุกคนเหมือนที่เราทำมาตลอดเพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน เช่นเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคก็แถลงขอบคุณทุกคะแนนเสียงบอกว่าก็เป็นไปอย่างที่เคยคาดการณ์ว่าสิ่งที่มั่นใจได้คือการเพิ่มคะแนนสัดส่วนในบัญชีรายชื่อซึ่งใช้คำว่าหลายเท่าตัวได้เลยโดยเฉพาะภาคใต้เกือบทุกจังหวัดหรือแม้กระทั่งพื้นที่สุโขทัยคะแนนบัญชีรายชื่อของพรรคก็มาเป็นลำดับที่1แม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนทั้งหมดก็ตามยืนยันว่าทุกคนมีกำลังใจดีและทุกคนพร้อมเดินหน้าทำงานซึ่งถ้าดูตามผลการเลือกตั้งก็พร้อมทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านแต่ถ้าหากมีการเทียบเชิญร่วมรัฐบาลก็ต้องมีเงื่อนไขตามที่เคยบอกไว้ ด้านพรรคกล้าธรรมบ้างค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแคนดิเดตนายกก็แถลงขอบคุณทุกเสียงของประชาชนด้วยเหมือนกันร้อยเอกธรรมนัสบอกนะคะว่ารู้สึกตื้นตันใจที่คนไทยให้การสนับสนุนพรรคกล้าธรรมอย่างเกินความคาดหมายแม้จะยังไม่ทราบผลอย่างเป็นทางการแต่ก็พอประเมินได้แล้วว่าเกือบ60ที่นั่งโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยเกือบทุกจังหวัด แล้วนักข่าวก็ถามนะคะว่าเอาแล้วตอนนี้มีใครต่อสายมาหาเรื่องจัดตั้งรัฐบาลแล้วหรือยังร้อยเอกธรรมนัสยิ้มกว้างเลยค่ะแล้วก็บอกว่ายังรอพรรคสีฟ้าต่อสายแต่ก็ยังไม่ต่อสายมาสักทีแต่ตอนนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ต้องรอสรุปตัวเลขที่ชัดเจนก่อนซึ่งทุกพรรคก็คาดการณ์ว่าตัวเองจะเป็นรัฐบาลนี่ก็คือ5พรรคการเมืองที่ออกมาแถลงขอบคุณคะแนนเสียงของประชาชนนะคะ ก็อย่างที่เห็นไปแล้วนะคะว่าแม้ว่าบางพรรคเนี่ยจะประกาศแถลงผลคะแนนของตัวเองอย่างไม่เป็นทางการค่ะแต่ก็ยังมีบางจุดที่เกิดปัญหานะคะไม่สามารถนับคะแนนได้ อย่างเช่นที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมหีบบัตรแล้วก็นับคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มนักศึกษาผู้มีสิทธิเลือกตั้งนอกเขตที่มาเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะนักศึกษาเนี่ยพยายามที่จะเข้าสังเกตการณ์การนับคะแนนตามสิทธิ์แต่ปรากฏคุณผู้ชมกลับถูกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ให้เข้าไปภายในหอประชุมแถมยังมีการเอาผ้าดำเนี่ยมาคลุมกล้องวงจรปิดทุกตัวในหอประชุมเอาไว้อีกนะคะก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มนักศึกษาอย่างมากรวมตัวประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็พากันตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและเจตนาของกกต.ทำให้เหตุการณ์เนี่ยค่อนข้างจะตึงเครียดพอสมควรค่ะซึ่งทางด้านรองผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีเขาก็ได้มีการไปพูดคุยกับตัวแทนนักศึกษานะคะได้มีการยื่นเงื่อนไขว่าต้องการให้มีการนับคะแนนใหม่ทั้งหมดโดยให้เปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนและสื่อมวลชนเพื่อยืนยันว่าไม่มีการสับเปลี่ยนบัตรหรือว่าทุจริตคะแนนแต่การเจรจาก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ค่ะเนื่องว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอ้างถึงเรื่องของระเบียบการปฏิบัติงานขณะที่กลุ่มนักศึกษาเองก็บอกนะคะว่าพวกเขามาเรียนที่นี่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าที่นี่เพราะว่าอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่พอถึงเวลานับคะแนนกลับมาปิดบังทุกอย่างแม้แต่กล้องก็ยังเอาผ้ามาคลุมแบบนี้จะเชื่อใจผลคะแนนได้ยังไงก็เลยทำให้ตอนนี้นักศึกษายังคงปักหลักประท้วงท่ามกลางการดูแลความสงบเรียบร้อยของตำรวจจากสภ.คลอง 5 และสภ.ธัญบุรีเพื่อป้องกันเหตุบานปลายแล้วก็ป้องกันการกระทบกระทั่งกันระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่กกต.นะคะโดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ยุติการนับคะแนนเอาไว้ก่อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอุปสรรคของการนับคะแนนนะคะเมื่อวานนี้หลายพื้นที่เจอฝนถล่มอย่างหนักเลยค่ะอย่างเช่นที่ฉะเชิงเทราเนี่ยเจอทั้งฝนทั้งลมนะคะทำเอาเต็นท์ที่ใช้นับคะแนนพังยับก็ต้องนับคะแนนกันด้วยความโกลาหลเลยค่ะ ช่วง 5 โมงเย็นเมื่อวานนี้เป็นช่วงที่ปิดหีบเลือกตั้งพอดีนะคะจู่ๆเกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วลมก็แรงมากในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแรงลมเนี่ยหอบเอาเต็นท์ของหน่วยเลือกตั้งที่ 11 เขตเลือกตั้งที่ 1 ซึ่งอยู่ในวัดขวัญสะอาดตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราหอบขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะแล้วก็ร่วงมากองกับพื้นจนพังยับข้าวของนี่คือปลิวไปตามแรงลมแล้วก็เปียกฝนด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเก็บข้าวของกันอลหม่านเลยนะคะคณะกรรมการประจำหน่วยต้องมีการย้ายหีบบัตรเลือกตั้งทั้ง 3 หีบเข้าไปนับคะแนนในศาลาการเปรียญแต่กว่าจะนับคะแนนได้คุณผู้ชมก็ต้องรอกกต.จังหวัดเนี่ยเอาอุปกรณ์นับคะแนนชุดใหม่มาให้อีกเพราะว่าชุดเดิมเนี่ยมันปลิวไปตามลมแล้วก็เปียกฝนด้วยค่ะด้านของคุณลัดดาสมณะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยที่ 11 เขต 1 บอกว่าคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเวลาปิดหีบพอดีตอนนั้นมีเมฆฝนลอยมาปกคลุมทุกคนก็คิดว่าคงจะฝนตกแค่ธรรมดาไม่คิดเลยว่าจะตกหนักแล้วก็รุนแรงขนาดนี้และพอได้เวลาปิดหีบฝนชุดแรกเนี่ยก็ตกลงมาอย่างหนักและมีลมแรงพัดกระหน่ำตนเองก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยขนหีบเข้าไปในศาลาการเปลี่ยนปรากฏหลังจากนั้นแป๊บเดียวเต็นท์ก็ยกลอยขึ้นทำให้กระดานที่ปิดกระดาษเพื่อนับคะแนนเนี่ยเปียกข้าวของที่อยู่ด้านในเต็นท์เปียกน้ำฝนเสียหายหมดก็เลยต้องรีบประสานกกต.จังหวัดให้เอาอุปกรณ์นับคะแนนสำรองมาส่งให้ แล้วก็ไปนับคะแนนกันใหม่ในศาลาการเปลี่ยนของวัดนั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นความโกลาหลทุลักทุเลพอสมควรเลยทีนี้ เช่นเดียวกับหน่วยเลือกตั้งที่ 8 เขตเลือกตั้งที่ 1 นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านกำนันมนตรีอำเภอเมืองฉะเชิงเทราก็เจอทั้งฝนทั้งลมกระหน่ำหนักเหมือนกันจนเต็นท์เนี่ยพังลงมาทับรถของเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วก็ทำให้ไม่สามารถนับคะแนนในเวลาที่กำหนดได้ต้องขนย้ายหีบบัตรทั้ง 3 ใบพร้อมอุปกรณ์เข้าไปเก็บไว้ภายในบ้านของกำนันเพื่อความปลอดภัยพร้อมกับจัดชุดชรบคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะจากนั้นนายอำเภอเมืองฉะเชิงเทราในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยกกต.ก็มาตรวจสอบเห็นว่าหีบบัตรไม่ชำรุดเสียหายยังอยู่ในสภาพปกติแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลจึงให้เคลื่อนย้ายหีบบัตรทั้งหมดออกมาทำการนับคะแนนในสถานที่เปิดซึ่งก็คือบริเวณหน้าบ้านของกำนันค่ะแต่ว่าระหว่างนับคะแนนเนี่ยปรากฏว่าก็ยังมีฝนตกลงมาเป็นช่วงๆทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยกางร่มบังสายฝนไม่ให้กระเด็นเข้าไปในจุดนับคะแนนนะคะเรียกได้ว่ากว่าจะนับคะแนนกันเสร็จลำบากลำบนพอสมควรเหมือนกันแต่เจ้าหน้าที่ก็อดทนนับกันจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ มาในส่วนของกกต.บ้างนะคะก็ได้มีการออกมาแถลงขอบคุณประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ลงประชามติเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางของประเทศร่วมกันค่ะ ช่วง 6 โมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะคุณณรงค์กลั่นวารินประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยคณะบริหารกกต. 13 คนก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวหลังจากปิดหีบเลือกตั้ง 2569 อย่างเป็นทางการคุณณรงค์บอกนะคะว่าการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรควบคู่ไปกับการออกเสียงประชามติเนี่ยนับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยแล้วก็ถือเป็นภารกิจสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่เปิดโอกาสให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศผ่านหนึ่งเสียงที่ทรงคุณค่าแล้วก็สะท้อนเจตจำนงของประชาชนในการกำหนดทิศทางของประเทศร่วมกันผ่านหน่วยเลือกตั้ง 99,483 หน่วยทั่วประเทศโดยมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตำรวจทหารและผู้ปฏิบัติงานด้านการเลือกตั้งทุกระดับรวมกว่า 1,500,000 คนร่วมกันขับเคลื่อนให้การเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมและช่วยยกระดับความเชื่อมั่นของการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลและขอขอบคุณประชาชนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งและออกเสียงประชามติด้วยยืนยันนะคะว่ากกต.จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นธรรมแล้วก็ยึดประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญเพื่อให้การเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใสและก็ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ขณะที่ด้านว่าที่ร้อยตรีภาสกรสิริภัคยาภรณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้พูดถึงภาพรวมปัญหาที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งนะคะบอกว่ากกต.ได้ประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกกรณีแล้วส่วนกรณีที่เป็นความผิดพลาดในกระบวนการทำงานของผู้ที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องรอรายงานอย่างเป็นทางการเพื่อนำเสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาต่อไป อย่างเช่นกรณีที่จังหวัดพะเยาค่ะที่ไปพบว่าเจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเนี่ยเตรียมหย่อนบัตรลงในหีบเลือกตั้งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอสรุปข้อเท็จจริงจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่รวมไปถึงที่มีการอ้างว่าได้รับการว่าจ้างจากบุคคลที่เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองก็กำลังรวบรวมรายละเอียดซึ่งถ้าหากพบว่ามีความเกี่ยวข้องจริงการถอดถอนหรือดำเนินการใดๆจะเป็นไปตามกระบวนการไต่สวนของกฎหมายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะส่วนกรณีเจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งฉีกบัตรเลือกตั้งผิดพลาดแล้วก็มีการยอมรับความผิดแล้วเรื่องนี้ว่าที่ร้อยตรีภาสกรชี้แจงค่ะว่าต้องแยกเป็น2ประเด็นก็คือความผิดของบุคคลได้มีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกรรมการประจำหน่วยหรือว่าบุคคลใดก็ตามส่วนกระบวนการเลือกตั้งในหน่วยนั้นจะดำเนินการยังไงต่อไปยังต้องรอรายงานข้อเท็จจริงจากสำนักงานกกต.จังหวัดเพื่อพิจารณาเป็นรายกรณีค่ะ ขณะเดียวกันด้านร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็บอกนะคะว่าจำนวนการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทั้งจากกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและบุคคลอื่นขณะนี้ถือว่ามีจำนวนพอสมควรและอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อสรุปจำนวนที่ชัดเจนอีกครั้งขณะที่เรื่องที่มีการร้องเรียนการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งตอนนี้มีจำนวน111สำนวนค่ะกรณีเหตุระเบิดที่ตำบลบันนังสตาจังหวัดยะลาคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.บอกนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยมีเพียงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงบาดเจ็บเล็กน้อย1คนและไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินการเลือกตั้งการนับคะแนนหรือว่าการรายงานผลซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 16:40 น.ก่อนปิดหีบเพียง 20 นาทีค่ะ และสำหรับเรื่องของการถอดบทเรียนจากปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในวันเลือกตั้งล่วงหน้า 1 กุมภาพันธ์แล้วก็วันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ทางกกต.ขอน้อมรับคำวิจารณ์และจะนำมาปรับปรุงในส่วนที่บกพร่องแต่ถ้าหากคำนวณดูแล้วความผิดพลาดเนี่ยมีไม่ถึง 0.1% ซึ่งไม่มีผลทำให้การเลือกตั้งเสียไปแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นและข้อร้องเรียนทุกเรื่องก็จะไม่ทิ้งแล้วก็จะตรวจสอบทุกเรื่องนะคะนี่ก็คือคำแถลงในประเด็นต่างๆจากทางกกต.ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่ผลการเลือกตั้งจะชัดเจนนะคะมันก็มีกระแสข่าวว่าปปช.อาจจะนำคดีอดีต 44 สสก้าวไกลเนี่ยเรื่องของการแก้มาตรา 112 เข้าที่ประชุมใหญ่ในวันนี้ค่ะขณะเดียวกันเลขาธิการปปช.ก็ชี้แจงนะคะว่าขณะนี้ยังไม่มีวาระแต่ว่าสามารถเสนอเป็นวาระลับได้ค่ะ เมื่อวานนี้คุณสุรพงษ์อินทรถาวรเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ก็ได้พูดถึงกรณีที่มีข่าวนะคะว่าปปช.เตรียมพิจารณาชี้มูลความผิดคดีอดีต 44 สสพรรคก้าวไกลกรณีเข้าชื่อเสนอแก้มาตรา 112 เข้าที่ประชุมปปช.ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ก็บอกนะคะว่าข้อเท็จจริงก็คือในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้มีการประชุมปปช.แต่ไม่มีวาระการพิจารณาเรื่องอดีต 44 สสพรรคก้าวไกลแต่ว่าเรื่องนี้สามารถหยิบมาเป็นวาระลับเข้าที่ประชุมได้โดยประธานปปช.จะเป็นผู้เสนอและที่ประชุมให้การพิจารณา แต่ทีนี้พอถามนะคะว่ามีแนวโน้มที่จะมีการเสนอเรื่องนี้เข้าพิจารณาเป็นวาระลับหรือไม่คุณสุรพงษ์บอกค่ะว่ายังไม่ทราบแต่ในเรื่องของสำนวนการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เนี่ยเสร็จสิ้นแล้วก็รอเข้าที่ประชุมเท่านั้นแล้วนักข่าวถามอีกนะคะว่าที่มีการจับตาและวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเสนอเรื่องนี้หลังเลือกตั้งทันทีเนี่ยเป็นการสกัดทางการเมืองไหมเพราะว่าสสพรรคก้าวไกลกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนตรงนี้เลขาธิการปปชยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้อยู่ในไทม์ไลน์ของการพิจารณาตามปกติอยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้ปปชมีการพิจารณากันไปแล้วตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วทางผู้เกี่ยวข้องก็มีการยื่นขอความเป็นธรรมขอชี้แจงเรื่องนี้เข้ามาซึ่งก็ได้ส่งคำชี้แจงเพิ่มเติมเข้ามาแล้วและเมื่อมีการชี้แจงเสร็จสิ้นก็มาลงตัวเอาในตอนนี้พอดีไม่ได้เป็นการสกัดกั้นทางการเมืองอย่างที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน ทีนี้ด้านของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนค่ะก็บอกว่าก็แล้วแต่จะพิจารณาและคิดว่าพรรคประชาชนคงเตรียมทางออกเอาไว้แล้วส่วนกรอบเวลาที่ทางปปชนำเรื่องนี้มาประชุมในตอนนี้เนี่ยมีความผิดปกติไหมอันนี้คุณชัยธวัฒน์บอกนะคะว่าไม่สามารถตอบได้ว่าการพิจารณาของปปชเนี่ยเป็นไปตามกรอบเวลาปกติหรือไม่แต่ที่แน่ๆคดีนี้ไม่ปกติซึ่งปัญหาใหญ่ก็คือมันไม่ควรจะเป็นคดีตั้งแต่แรกเพราะเป็นการใช้อำนาจของสสในการเสนอร่างกฎหมายแต่ถูกร้องจริยธรรมได้อย่างไรคุณชัยธวัฒน์ก็ตั้งคำถามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ เชื่อว่าหลายคนตอนนี้นะคะก็รอผลคะแนนอย่างใจจดใจจ่ออย่างเป็นทางการจากทางกกต.ค่ะแต่ดูเหมือนว่าจะมีความล่าช้ากว่าที่เคยแจ้งเอาไว้นะคะล่าสุดกกต.ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าระบบไม่ได้ล่มนะคะแต่แค่รอการประมวลจากการดึงข้อมูลเท่านั้นค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือระบบการแสดงผลการเลือกตั้งและผลการลงประชามติของคณะกรรมการการเลือกตั้งตัวเลขแสดงผลเนี่ยมันนิ่งมาตั้งแต่นับคะแนนได้ 30% และมาแสดงผลอีกทีในช่วงที่นับได้ 79% ค่ะก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการแสดงผลทำไมมันล่าช้าจังเลยช่วง 5 ทุ่มที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีณัฐวัฒน์ เสงี่ยมศักดิ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็เลยต้องออกมาชี้แจงค่ะว่านี่เป็นเพียงปัญหาทางเทคนิคในการแสดงผลหน้าจอไม่ได้เกิดจากการหยุดคีย์ข้อมูลแล้วก็ยืนยันว่ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและกรรมการประจำศูนย์อำเภอยังคงนำข้อมูลเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องและข้อมูลทั้งหมดถูกบันทึกอยู่ในระบบอย่างครบถ้วนเพียงแต่การนำเสนอผลออกสู่หน้าจอเนี่ยมีการติดขัดชั่วคราวก็เท่านั้น ทางด้านศาสตราจารย์ดร.ธีรณีอาจลากุลผู้เชี่ยวชาญด้าน Data และก็ AI ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าระบบรายงานผลเนี่ยถูกออกแบบให้ทำงานเป็นหลายโมดูลเนื่องจากมีระยะเวลาพัฒนาค่อนข้างจำกัดจึงต้องใช้หลายทีมดำเนินการมีการแบ่งเป็นระบบสำหรับคีย์ข้อมูลจากกรรมการประจำหน่วยระบบจัดเก็บฐานข้อมูลระบบประมวลผลแล้วก็ระบบแดชบอร์ดสำหรับแสดงผลซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วง 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ขั้นตอนการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลเพื่อนำไปประมวลผลแล้วก็แสดงบนแดชบอร์ดค่ะที่ทำให้เกิดความติดขัดระหว่างการเชื่อมต่อข้ามระบบแต่ว่าข้อมูลในฐานข้อมูลเนี่ยยังถูกจัดเก็บอย่างถูกต้องตลอดเวลาแล้วก็ยืนยันว่าระบบไม่ได้ล่มนะคะเพียงแต่รอการประมวลผลจากตัวดึงข้อมูลเท่านั้นซึ่งล่าสุดทีมงานก็ได้มีการทดสอบและแก้ไขจนสามารถดึงข้อมูลมาอัปเดตได้แล้วแล้วก็คาดว่าหลังจากนี้จะไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วค่ะแล้วก็จะสามารถแสดงผลได้อย่างต่อเนื่องจนถึงระดับ 95% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับการกดอนุมัติจากแต่ละอำเภอเป็นหลักแต่ก็เชื่อว่าการแสดงผลจะแล้วเสร็จโดยเร็วนะคะ สำหรับในส่วนของกทมตอน 5 ทุ่ม 20 นาทีคุณณรงค์เรืองศรีปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครแถลงความคืบหน้าการนับคะแนนเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพค่ะก็บอกว่าการนับคะแนนเนี่ยคืบหน้าไป 65.5% คาดว่าจะแล้วเสร็จครบทุกหน่วยในเช้าวันนี้พร้อมรายงานให้ประชาชนทราบผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ของกทมส่วนสาเหตุที่ล่าช้าเกิดจากสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงกระทบต่อระบบรายงานผลนะคะขณะที่ด้านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพเนี่ยก็บอกว่าการนับคะแนนยังเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็เป็นไปตามระเบียบที่กำหนดค่ะโดยคณะกรรมการจะให้ความสำคัญกับความถูกต้องโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนส่วนกรณีหน่วยเลือกตั้งที่มีปัญหาอยู่2หน่วยเวลานี้อยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางดำเนินการตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ก็คาดว่าน่าจะได้ข้อยุติภายใน 1-2 วันนี้ค่ะ สลับมาดูข่าวกีฬานะคะศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลช็อกเลยค่ะโดนแมนซิตี้ยิงแซงชนะไป2-1นะคะและเราไปฟังเสียงสะท้อนจากคนกีฬาที่ฝากไปถึงรัฐบาลชุดใหม่กันด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เราย้อนไปดูหลังเกมใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ เริ่มที่บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลขึ้นนำแมนซิตี้ไปก่อนจากลูกยิงฟรีคิกของโดมินิกโซบอสไลนาทีที่ 74 อีก 10 นาทีต่อมาแมนซิตี้ตีเสมอได้จากเบรนาโดซิวานาทีที่ 84 และถึงช่วงทดเวลาอลิสันผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลทำฟาวล์ในเขตโทษครับและเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ยิงจุดโทษนาทีที่ 90+3 แมนซิตี้พลิกนำ2-1 จากนั้นแมนซิตี้ส่งบอลเข้าประตูครับแต่เช็ค VAR ผู้ตัดสินไม่ให้ประตูเพราะว่าโดมินิกโซบอสไลทำฟาวล์ก่อนและโซบอสไลก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+13 จบเกมแมนซิตี้บุกแซงชนะลิเวอร์พูล 2-1 ลิเวอร์พูลแข่ง 25 นัดมี 39 คะแนนรั้งอันดับ 6 ตามหลังแมนยูอันดับ 4 ในพื้นที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกห่าง 5 คะแนน ส่วนแมนซิตี้รั้งที่ 2 ตามจ่าฝูงอาร์เซนอล 6 คะแนน เหลือแข่งขันอีก 13 นัดครับ ขณะที่คริสตัลพาเลซบุกไปชนะไบรตัน 1-0 อิสมาอิลาซาทำประตูชัย ช่วยให้พาเลสชนะนัดแรกในรอบ 13 นัดหลังสุดครับ พาเลสมี 32 คะแนนขึ้นไปอยู่อันดับ 13 แทนที่ของไบรตันที่ตกมาอยู่อันดับ 14 ครับ มีอยู่ 31 คะแนน ทิ้งท้ายที่เสียงสะท้อนของนักกีฬาทีมชาติไทยหลังจากเลือกตั้งครับ วิวกุลวุฒิวิทิสานักแบดมินตันชายเดี่ยวมือ 2 ของโลก เหรียญเงินโอลิมปิก และอดีตแชมป์โลก ฝากถึงรัฐบาลใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและกีฬา โดยเฉพาะเรื่องเบี้ยเลี้ยงของนักกีฬาทีมชาติไทย
ก็อยากให้ช่วยดูแลทั้งด้านเบี้ยเลี้ยงหรือเงินหรือผลประโยชน์ของนักกีฬาครับก็นักกีฬาทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสุดความสามารถแล้วก็มีความเขาเรียกเหน็ดเหนื่อยครับก็อยากให้ดูแลผลประโยชน์ตรงนี้ของนักกีฬาด้วยครับ
ขณะที่บิวภูริพลบุญสอนนักวิ่งอาเซียนคนแรกที่ทำสถิติวิ่ง 100 เมตรต่ำกว่า 10 วินาที และเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกมส์ครั้งที่แล้ว ก็ฝากรัฐบาลใหม่สนับสนุนนักกีฬาไทย เตรียมความพร้อมชิงเหรียญทองเอเชียนเกมส์ปีนี้ 19 กันยายนถึง 4 ตุลาคม ที่จังหวัดไอจิ เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพครับ
ใช่ครับงบการเก็บตัวแล้วก็งบแบบว่าพวกอุปกรณ์เสริมหรืออะไรนักกีฬาที่แบบว่าเขาไม่ได้มีสปอนเซอร์หลักๆอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ช่วยแบบสนับสนุนอุปกรณ์เสริมเรื่องรองเท้าหรือพวกอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ใช่ครับ
ส่วนกีฬาระดับโลกในบ้านเราที่จะต้อนรับรัฐบาลใหม่ก็คือจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP 2026 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ 27 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมนี้ เป็นปีที่ 2 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพสนามแรกของฤดูกาลครับ และไทยก็ได้รับการอนุมัติต่อสัญญาเป็นเจ้าภาพ MotoGP อีก 5 ปี ตั้งแต่ปี 2027 เป็นต้นไป
เรามีสัญญา MotoGP อยู่แล้ว 5 ปี ก็อยากจะให้ รัฐบาลใหม่นี้ช่วยนะครับผู้ที่มีส่วนร่วมมาช่วยกันนะครับผลักดันกีฬามอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะ MotoGP ซึ่งสามารถนำเงินเข้ามา สู่ประเทศมากๆเลยนะครับผมอยากจะฝากด้วยนะครับผม
นี่คือข่าวกีฬาทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ คิดถึงสมุนไพรไทย คิดถึงหงไทย ปริมาณเยอะราคาไม่แพง โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ทราบผลการเลือกตั้งนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นเองก็ได้ผลการเลือกตั้งแล้วเหมือนกัน ปรากฏว่าที่นายกทากาอิจิเนี่ยประกาศยุบสภาไปก่อนกำหนดได้ผลนะคะ เพราะพรรค LDP ของเธอเนี่ยคว้าเสียงข้างมากในสภาล่างแบบถล่มทลายเลยค่ะ ท่ามกลางอุณหภูมิที่หนาวจัดหิมะถล่มในญี่ปุ่นแต่ว่าบรรดาผู้มีสิทธิเลือกตั้งยังคงออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักนะคะจนเมื่อถึงช่วงค่ำของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นสำนักข่าว NHK รายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการค่ะก็ปรากฏว่าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่าพรรค LDP ของนายกซานาเอะคาทาอิจิเนี่ยได้ที่นั่งเกิน 233 ที่นั่งหรือเกิน 2 ใน 3 ในสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็หมายความว่าพรรคของเธอสามารถครองเสียงข้างมากในสภาล่างได้สำเร็จนะคะจริงๆพรรค LDP คาดหมายว่าจะได้ที่นั่งอย่างน้อยเนี่ย274 ที่นั่งจากทั้งหมด 465 ที่นั่งแต่เอาเข้าจริงได้มาถึง 316 ที่นั่งเหนือความคาดหมายไปเยอะมากๆค่ะก็คือชนะแบบถล่มทลายขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคอิชินเนี่ยได้มา 36 ที่นั่งเพราะฉะนั้น 2 พรรครวมกันได้มาถึง 352 ที่นั่งจาก 465 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรเลยนะคะส่วนกลุ่มพรรคฝ่ายค้านและผู้สมัครอิสระเนี่ยคว้าที่นั่งรวมกันได้แค่ 113 ที่นั่งเท่านั้นทีนี้ตามธรรมเนียมของญี่ปุ่นชัยชนะของผู้สมัครเนี่ยจะถูกทำเครื่องหมายด้วยดอกไม้กระดาษค่ะซึ่งขนาดของชัยชนะครั้งนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนจากบอร์ดด้านหลังของนายกทาคาอิจิที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบที่ทำด้วยกระดาษสีแดงสำหรับผู้สมัครจากพรรค LDP และระหว่างการแถลงที่สำนักงานใหญ่ของพรรค LDP ขณะที่ผลคะแนนกำลังหลั่งไหลเข้ามานายกทาคาอิจิบอกนะคะว่าการร่วมรัฐบาลระหว่างพรรค LDP กับพรรคอิชินหรือว่าชื่อเต็มก็คือพรรคนิปปอนอิชินโนะไคจะดำเนินต่อไปและเธอก็บอกด้วยว่าเธอจะให้ความสำคัญกับความยั่งยืนทางการคลังและยังไม่มีแผนที่จะปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่แต่อย่างใดขณะที่ผู้นำที่ออกมาแสดงความยินดีกับชัยชนะของเธอนะคะหนึ่งในนั้นก็คือประธานาธิบดีไต้หวันไล่ชิงเต๋อที่ส่งความปรารถนาดีและแสดงความยินดีกับนายกทาคาอิจิด้วยการโพสต์ข้อความผ่าน X ค่ะว่าเขาตั้งตารอที่จะร่วมกันส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกแล้วก็ขอให้ชัยชนะของนายกทาคาอิจินำมาซึ่งอนาคตที่รุ่งเรืองแล้วก็มั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับญี่ปุ่นและพันธมิตรในภูมิภาคส่วนอีกคนก็คือรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนนะคะที่โพสต์ X แสดงความยินดีต่อชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของเธอเช่นกันที่สามารถคว้าชัยด้วยส่วนต่างคะแนนมากที่สุดในการเลือกตั้งของญี่ปุ่นหลังสงครามโลกค่ะ พูดถึงนายกสายอนุรักษ์นิยมวัย 64 ปีคนนี้นะคะเข้ารับตำแหน่งในเดือนตุลาคมปี 2025 ในฐานะนายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นตัดสินใจยุบสภาหลังจากบริหารประเทศได้แค่ 3 เดือนแต่ก็กลายเป็นว่ากลยุทธ์นี้ประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายและถือเป็นการพลิกสถานการณ์ครั้งใหญ่ของพรรค LDP สำหรับแนวทางการทูตของเธอได้รับความสนใจจากนานาชาติอย่างมากเพราะว่าเธอมีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อประเด็นไต้หวันมาตลอดเคยจุดชนวนความขัดแย้งครั้งใหญ่กับจีนเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากที่ประกาศต่อหน้าสมาชิกรัฐสภาว่าถ้าหากจีนเปิดฉากโจมตีไต้หวันก็อาจจะส่งผลให้ญี่ปุ่นตัดสินใจตอบโต้ด้วยกำลังทางทหาร ก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของภาพลักษณ์ค่ะก็ต้องยอมรับว่านายกหญิงคนนี้เนี่ยโดดเด่นแล้วก็ทรงพลังมากๆดึงดูดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้มากทีเดียวนี่ก็คือปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่ากระแสสานะคัตสึนะคะหรือว่ากระแสเหมือนกับว่าติดตามคลั่งไคล้เชียร์ไอดอลที่ชื่นชอบประมาณนั้นค่ะเพราะว่าโพลหลายสำนักก็ชี้ว่าคนญี่ปุ่นอายุระหว่าง 18 ถึง 29 ปี เกือบ 90% เนี่ยสนับสนุนทาคาอิจินะคะส่วนอีกคนที่สนับสนุนเธอมาโดยตลอดแน่นอนว่าคือประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะเมื่อวันพฤหัสบดีทรัมป์ให้การรับรองและก็สนับสนุนทาคาอิจิบน Truth Social ยกย่องเธอว่าเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งทรงพลังแล้วก็ชาญฉลาดแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าในการไปเยือนญี่ปุ่นของผมและคณะผู้แทนทุกคนต่างประทับใจในตัวเธอเป็นอย่างมากแถมยังเสริมด้วยว่าตัวเขาและทาคาอิจิมีกำหนดการที่จะพบปะกันณทำเนียบขาวในวันที่ 19 มีนาคมนี้นายกทาคาอิจิเองก็บอกเหมือนกันนะคะว่าตั้งตารอที่จะไปเยือนทำเนียบขาวเหมือนกันสำหรับชัยชนะในครั้งนี้ก็ทำให้ทาคาอิจิเนี่ยมีพลังทางการเมืองสูงขึ้นนะคะในการผลักดันนโยบายสำคัญต่างๆอย่างเช่นการปฏิรูปภาษีการเพิ่มงบประมาณกลาโหมและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนเสียงข้างมากระดับ super majority ที่เธอได้รับนี้ก็จะช่วยให้รัฐบาลเร่งผ่านกฎหมายแล้วก็กำหนดทิศทางนโยบายภายในและต่างประเทศได้อย่างชัดเจนแล้วก็ง่ายดายขึ้นค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของขันข่าวเช้าตรู่นะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ